เมื่อพูดถึงปัญหาสุขภาพของสุนัขคนเลี้ยงสุนัขหลายคนอาจนึกถึงอาการคันจากปัญหาโรคผิวหนังของสุนัขรวมถึงเห็บหมัดเป็นอันดับต้นๆซึ่งจากการเกาซ้ำๆอาจทำให้เชื้อแบคทีเรียเข้าไปและอาจก่อให้เกิดการติดเชื้อตามมาได้อาการคันของผิวหนังนี้จึงถือเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่สร้างความหนักใจให้กับเจ้าของสุนัขหลายๆบ้านเลยทีเดียวสำหรับวิธีแก้อาการคันของสุนัขก็มีอยู่หลากหลายวิธีขึ้นอยู่กับสาเหตุ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำสเปรย์รักษาโรคผิวหนังสุนัขที่เป็นผลิตภัณฑ์แสนสะดวกและใช้งานได้ง่าย เมื่อเห็นสุนัขเกิดอาการคันก็สามารถใช้ฉีดพ่นบรรเทาอาการคันเบื้องต้นได้ทันที โดยในบทความนี้เราได้รวบรวมทั้งวิธีการเลือกซื้อสเปรย์รักษาโรคผิวหนังสุนัขพร้อมคำแนะนำและคำอธิบายเกี่ยวกับความเข้าใจผิดต่างๆ รวมถึงคำตอบเกี่ยวกับคำถามยอดนิยมต่างๆจากผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะ และยังมี 10 อันดับสเปรย์รักษาโรคผิวหนังสุนัขที่น่าสนใจจากหลากหลายยี่ห้อมาให้เลือกใช้ตามอาการและสภาพผิวของสุนัขค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือสเปรย์รักษาโรคผิวหนังสุนัข Derma Comfort for Dog Allergy Skin Oropharma แบรนด์ Oropharma เป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์เพื่อสัตว์เลี้ยงชั้นนำ เลือกใช้สารสกัดจากพืชพันธุ์ธรรมชาติ เน้นความปลอดภัยของสัตว์เลี้ยง และผลิตภัณฑ์ต่างๆยังได้รับการทดลองและรับรองจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของเบลเยียม ร่วมกับสวนสัตว์ระดับโลกแน่นอนว่าสเปรย์แก้คันตัวนี้ก็เช่นกัน ทางแบรนด์เลือกใช้สารสกัดจากอลังตวนที่ได้จากต้นคอมฟรีมีคุณสมบัติช่วยลดอาการคันจากทั้งแมลงกัดต่อย ผลัดขน มลพิษจากอากาศและแสงแดด และยังกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ซึ่งช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้น เหมาะสำหรับน้องหมาที่ผิวแพ้ง่ายอย่างมากค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ 2 คือสเปรย์รักษาโรคผิวหนังสุนัข Zuba Flea and Tick Spray MDX Concept MDX Concept เป็นแบรนด์ที่มั่นใจได้ในคุณภาพเนื่องจากเป็นแบรนด์จากสหรัฐอเมริกา ผลิตจากส่วนผสมจากธรรมชาติที่เป็นออร์แกนิก 100% อย่างน้ำมันเปปเปอร์มินต์จึงปลอดภัยต่อสุนัขรวมถึงเด็กเล็กด้วย เหมาะสำหรับบ้านที่มีทั้งสุนัขและเด็กเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังมีคุณสมบัติช่วยบรรเทาอาการคันจากเชื้อราและโรคเรื้อนได้ นอกจากนี้ยังสามารถบรรเทาอาการคันจากเห็บหมัดพร้อมกำจัดเห็บหมัดอย่างอ่อนโยนต่อผิวของสุนัขไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองและยังมีกลิ่นหอมสมุนไพรช่วยดับกลิ่นเหม็นของสุนัขได้อีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือสเปรย์รักษาโรคผิวหนังสุนัข Pethera เมื่อพูดถึงสเปรย์แก้คันที่ขายดีที่สุดในโลกออนไลน์จะขาดยี่ห้อ Pethera ไปไม่ได้เลยค่ะเนื่องจากสเปรย์แก้คันของ Pethera สามารถช่วยแก้ปัญหาโรคผิวหนังได้อย่างรอบด้าน การันตีด้วยยอดขายมากกว่า 18,000 ขวดไม่ว่าจะเป็นโรคขี้เรื้อนเปียกและขี้เรื้อนแห้ง หรืออาการคันจากผื่นแดงที่บริเวณลำตัวของสุนัขแต่ที่โดดเด่นที่สุดคือสเปรย์ตัวนี้สามารถใช้เช็ดใบหูของน้องหมาเพื่อช่วยป้องกันยีสต์และไรอีกด้วย อาการคันหูของสุนัขเป็นเรื่องที่มองข้ามไปไม่ได้เลยค่ะ น้องหมาของใครกำลังประสบปัญหาคันจากโรคผิวหนัง โดยเฉพาะคันใบหูห้ามพลาดเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ สเปรย์รักษาโรคผิวหนังสุนัขไฮด้า สเปรย์รักษาโรคผิวหนังสุนัขจากยี่ห้อไฮด้าเป็นสเปรย์ที่เหมาะสำหรับสุนัขที่มีอาการคัน เกิดผื่นแดงจากโรคผิวหนังรวมถึงโรคเรื้อนที่เกิดจากตัวไรชนิดต่างๆทั้งขี้เรื้อนติดและขี้เรื้อนแห้งอย่างมาก เนื่องจากตัวสเปรย์มีส่วนผสมของสมุนไพรไทยอย่างขมิ้น สะเดาและน้ำมันมะพร้าวซึ่งมีสรรพคุณช่วยยับยั้งอาการคัน ลดกลิ่นเหม็นจากอาการผิวอักเสบ และยังอ่อนโยนปลอดภัยต่อตัวน้องหมาแม้จะเลียเข้าไป เนื่องจากเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ปราศจากการแต่งสีและกลิ่นค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ สเปรย์รักษาโรคผิวหนังสุนัข Organic Spray Nature Plus สเปรย์แก้คันนาโนจาก Nature Plus เป็นสเปรย์ที่มั่นใจได้ว่าปลอดภัยต่อน้องหมาที่คุณรักอย่างแน่นอน เนื่องจากเป็นสเปรย์ออร์แกนิก 100% อ่อนโยนต่อผิวของสุนัขไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองและสุนัขสามารถเลียได้ อีกทั้งยังมีคุณสมบัติช่วยฆ่าเชื้อ ทำความสะอาดแผลคัน รวมถึงสามารถช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ลดการอักเสบของแผลได้ และยังสามารถช่วยป้องกันการเกิดเชื้อราบนผิวหนังน้องหมาอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีถึง 4 ไซส์ให้เลือกสรร เหมาะสำหรับสายชอบทดลองสุดๆผลิตภัณฑ์ต่อไปคือสเปรย์รักษาโรคผิวหนังสุนัข K9 Itch Relief Spray with 9 Herbal Extract ION เมื่อพูดถึงสเปรย์รักษาโรคผิวหนังสุนัขหลายคนอาจนึกถึงแบรนด์ไอออนขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆ เนื่องจากเป็นยี่ห้อที่ก่อตั้งและพัฒนาสูตรโดยเภสัชกรและสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจนกลายเป็นสินค้าขายดีที่วางจำหน่ายมากว่า 17 ปีเนื่องจากเป็นสเปรย์ที่อุดมด้วยสมุนไพรกว่า 9 ชนิดที่มีคุณสมบัติบำรุงผิวหนังได้อย่างดี อย่างขมิ้นชันที่มีฤทธิ์ต้านเชื้อราและเชื้อแบคทีเรีย หรือเหงือกปลาหมอที่ช่วยบำรุงรากขนให้แข็งแรง ไม่ขาดหลุดร่วงง่าย นอกจากนี้ยังไม่ต้องกลัวผลข้างเคียงเพราะปราศจากสารเคมีและสารตกค้าง 100% อ่อนโยนต่อน้องหมาแน่นอนค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ สเปรย์รักษาโรคผิวหนังสุนัขคอเกา สเปรย์ยี่ห้อนี้ผลิตจากส่วนผสมจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดน้ำมันมะพร้าวและสมุนไพรต่างๆ จึงปลอดภัยและอ่อนโยนต่อผิวของสุนัข รวมถึงไม่เป็นอันตรายเมื่อสุนัขเลียอีกด้วย สเปรย์สูตรนี้สามารถรักษาโรคผิวหนัง โดยเฉพาะโรคเรื้อนทั้งโรคเรื้อนเปียกและโรคเรื้อนแห้งได้เป็นอย่างดี รวมถึงสามารถรักษาอาการคันหรือผื่นแดงที่เกิดจากการระคายเคืองได้เช่นกัน เหมาะสำหรับคนใจบุญที่อยากช่วยเหลือสุนัขจรจัดที่เป็นโรคเรื้อนหรือมีอาการคันตลอดเวลา ถึงแม้จะงบน้อยก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะสเปรย์ยี่ห้อนี้มีราคาถูกเมื่อเทียบกับคุณภาพและปริมาณค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือสเปรย์รักษาโรคผิวหนังสุนัข ACOXIDINE Plus สเปรย์ยี่ห้อนี้เหมาะสำหรับสุนัขหรือแมวที่เกิดอาการคันจากโรคผิวหนังที่มีสาเหตุมาจากเชื้อราหรือยีสต์โดยเฉพาะ โดยสเปรย์ตัวนี้จะช่วยรักษาโรคผิวหนังจากเชื้อรา ยีสต์รวมถึงผื่นคัน อีกทั้งยังสามารถป้องกันการเกิดเชื้อรา ป้องกันการเกิดรังแคและลดกลิ่นเหม็นได้อีกด้วยที่สำคัญคือสเปรย์นี้สามารถใช้ฉีดเพื่อลดอาการคันเบื้องต้นได้ในทันทีที่ใช้ เพราะมีส่วนผสมของอะโลวีราและ sesame oil ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นและลดอาการระคายเคืองได้ในทันทีค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือสเปรย์รักษาโรคผิวหนังสุนัข KENSOMAR Plus สเปรย์แก้คันยี่ห้อนี้มีส่วนช่วยป้องกันการเกิดสะเก็ดรังแค และยังช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้เป็นอย่างดี ซึ่งนั่นทำให้อาการคันลดน้อยลงรวมถึงลดกลิ่นเหม็นที่เกิดจากสะเก็ดหรือเชื้อโรคต่างๆ เนื่องจากสเปรย์แก้คันนี้มีส่วนผสมของ ceramide complex และอะโลวีราที่นอกจากจะช่วยลดอาการคันแล้ว ยังช่วยบำรุงผิวหนังให้มีสุขภาพดีขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้ทางแบรนด์ยังแนะนำอีกด้วยว่าหากใช้สเปรย์แก้คันควบคู่กับแชมพูสูตรเดียวกันจะทำให้ได้ประสิทธิภาพดีขึ้น เหมาะสำหรับทั้งสุนัขและแมวที่เกิดอาการคันจากแบคทีเรียโดยเฉพาะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ สเปรย์รักษาโรคผิวหนังสุนัขคอรัส สเปรย์แก้คันยี่ห้อคอรัสเป็นแบรนด์ไทยแท้ที่พัฒนาแบรนด์จากผลผลิตของประเทศไทยนั่นก็คือมะพร้าวนั่นเอง ซึ่งในสเปรย์นี้เลือกใช้สารสกัดจากน้ำมันมะพร้าว ช่วยมอบความชุ่มชื้นแก่ผิวที่ระคายเคืองของสุนัข ช่วยลดอาการคันและทำให้ผิวไม่แห้งไม่ลอกเป็นแผ่นโดยยังไม่ทำให้ระคายเคืองมากขึ้นอีกด้วย สเปรย์แก้คันนี้จึงเหมาะกับแผลคันที่เป็นสะเก็ดรังแค อีกทั้งยังมั่นใจได้ว่าปลอดภัยต่อทั้งน้องหมาและเจ้าของเพราะใช้สารสกัดธรรมชาติ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ได้กับสุนัขทุกสายพันธุ์รวมถึงแมวอีกด้วยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด